เจ๊รู้เรื่องไหมเนี่ย
อืม
เจ๊รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้มึงก็อย่าพูดดังเลย
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ได้ยิน ไปไปเดี๋ยวค่อยเจอกันนะสิบห้าจุดศูนย์เนาะ
โอ้ยหอมต้มลูกพี่ดิต้ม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 หอมใบขี้หูดด้วยดิพี่หิวต้ม
เฮ้ย มาทำอะไรไวจังวะ
มาซื้อต้มแล้วกี่โมงแล้วล่ะ เอามาดูเว้ยกี่โมงแล้ว
เฮ้ย ตอนเนี้ยมันเพิ่งบ่ายโมงห้าสิบเก้า สองโมงมา มาไวจังวะ
หิวต้ม
ยังไม่เดือดเลย กูเพิ่งใส่ใบมะกรูดไปเนี่ย
นี่ตัวนะไม่เดือด ตัวเดือดแล้ว
เออรอมันเปื่อยก่อนสามโมงค่อยกิน โอเคก็เจอกันนะวันนี้ บริการที่คลองถมอำเภอบ้านผือนานิยมจังหวัดอุดร เฮ้ย เจ๊เขาขึ้นของแล้วนะ
ยัง
เตรียมตัว กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลยพี่เลี้ยงข้าวเหรอ เย่เย่
กูมีขนม กินขนมน้าไหม
นมน้าอีกแล้ว
กินขนมน้าไหม
แมวแมวผมไม่กินว่าจุดสุดๆเนาะไว้เจอกันครับผม
โย่